สวัสดีครับ พอดีเห็นมี patch ใหม่เข้ามาวันนี้ผมจะมารีวิวแบบสั้นๆนะครับ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Bloody Dagger นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ เพิ่มอัตรา Critical Rate นะครับ แล้วก็ดูดซับ damage ทางกายภาพ ในส่วนของการ์ดที่เพิ่มเข้ามาก็มีทั้งหมด สาม ใบนะครับ หนึ่ง Dedication นะครับ เอฟเฟกของมันก็คือทำให้ heal แรงขึ้นนะครับ ในส่วนของใบที่ สอง Mana Burst เพิ่ม Magic Damage และฟื้นฟู Mana เมื่อใช้สกิลครับ ส่วนการ์ดใบที่ สาม Awaken นะครับ เพิ่ม Magic Damage และลด cooldown เมื่อกดใช้สกิล ในส่วนของการปรับ balance ตัวละครนะครับ โอ ดี นั้นจะปรับที่สกิล Ultimate นะครับ โดยสกิลเนี่ยจะเริ่มจาก ศูนย์ วินาที ก็คืออาจจะไม่มีอาจจะไม่มีการร่ายเวทหรืออะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็ช่วยบอกหน่อย แล้วก็ปรับให้ heal ตัวเองแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตพื้นฐานขึ้นมา หนึ่งร้อย ตัวที่สองนะครับที่ปรับก็คือนีน่าปรับสกิล Fast Foot นะครับทำให้ heal แรงขึ้นและวิ่งเร็วขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ Sticky Desert ด้วยนะครับ ก็คือลดความเร็วในการโจมตีมากขึ้น เปลี่ยนจากการผลักไปข้างหลังเป็นให้กระเด็นขึ้นฟ้า แล้วก็ปรับให้เหลือลดความเร็วในการเคลื่อนไหวอย่างเดียว ในส่วนของซอนย่านะครับ ซอนย่าจะปรับสกิล Whirling Strike นะครับ ก็คือเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็ปรับสกิล Ultimate นะครับทำให้ไม่สามารถยกเลิกสกิลได้แล้ว แล้วเพิ่ม damage จากเดิม สี่สิบแปด เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปรับ passive ของซอนย่าให้ regen เลือดมากขึ้นนะครับลุกปรับสกิล Flame Sphere นะครับ เมื่อ Flame Sphere โดนทำลายจะสร้างโล่ป้องกันชั่วคราวขึ้นมานะครับต่อไปพวก Item Consumption นะครับ อย่างแรกที่ปรับก็คือ Trap Trap เนี่ยจะปรับเป็น stun สองวิ สามารถวางได้เลยไม่ต้องโยนแบบแต่ก่อน มองเห็นได้ยากขึ้น ศัตรูฝ่ายตรงข้ามสามารถทำลายได้แล้ว ที่สำคัญวางยัดเท้าได้ด้วยนะครับ อันที่สองก็คือ Purification Scroll มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นเวลา หนึ่ง วินะครับ จากเดิมที่แก้แค่สถานะ ซี ซี เฉยๆ อันที่สาม Hunting Spear นะครับ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่าเดิมจากที่ หนึ่ง วิเป็น หนึ่งจุดห้า วิ ส่วนอันสุดท้าย Hyper Toxic นะครับ ลด damage ของพิษลงแต่ทะลุเกราะนะฮะ แล้วก็มีปรับ balance ของอุปกรณ์นะครับ Speed Axe เพิ่มอัตรา Critical Rate ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Gladiator Glove เพิ่มเกราะป้องกัน ในส่วนของการปรับ balance การ์ดนะครับ Curse Attack นะครับ ก็คือลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามจากเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ การ์ดใบที่สองนะครับ The Crow นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการ์ด Shockwave ก็ปรับ damage ให้แรงขึ้นนะครับ เช่นกันกับ Disaster Disaster ก็คือปรับ damage ให้แรงขึ้นเหมือนกันครับ ที่เหลือก็เป็นพวกการปรับ bug เล็กๆ น้อยๆนะครับ มี Improvement ต่างๆ โอเค ในส่วนของ Improvement นะครับ ก็คือต่อไปคนที่จะเล่นแบบทีมได้อะต้องมีเลเวลอย่างน้อยเลเวลสามนะครับ ปรับเรื่องปัญหาการ lag นะครับ แล้วก็เรื่องการชวนเพื่อนนะฮะ แล้วก็สามารถชวนเพื่อนได้จากเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเท่านั้น มีการปรับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็คือ User Interface นะครับ ให้มีหน้าตาสวยขึ้น ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ